พบกับช่างแหวงครับ มื้อนี้มาเลี้ยงกบน้อยนำกันครับ มื้อนี้ เบิ่งครับ แย่งอาหารกันครับ ไส้เดือนครับ ได้มาเมื่อกี้นี่ครับ หลังจากไถนา ว่าสิปลูกแตงกับปลูกข้าวโพดครับ ก็เลยได้ไส้เดือนมาให้กบน้อย ผมเลี้ยงกบแบบคอนโดครับ ใส่ยางรถยนต์ เรียงกันสามเส้นครับ แล้วก็เอาตะแกรงพัดลมครับ ปิดไว้บ่ให้กบออกครับ แล้วก็หาก้อนอิฐเต็งครับ แล้วก็เอาผักตบชวาลงให้ พอได้กบส้นครับ มื้อนี้ได้เหยื่อมาหน่อยครับ บ่พอกินเลยครับ หว่านลงเมื่อกี้นี่ เอาไส้เดือนลงเมื่อกี้นี่ครับ สวบโด่งเด้งโด่งเด้งครับ ครับ นี่เห็นไหมครับ กำลังกิน กำลังกินอาหารครับ เดี๋ยวนี้กำลังตื่นคนอยู่ครับ บ่ทันขึ้นมากินเหยื่อปานใด ผมเลี้ยงไว้สองคอนโดครับ มาเบิ่งคอนโดสองครับ ตามผมมาครับ คอนโดนี่ยังบ่ทันได้มีอาหารเลยครับนี่ ครับ อาหารว่างเปล่าครับ <laughs> รอสักครู่นะ ไอ้ลูกอ๊อดหรือกบน้อย ไอ้ลูกอ๊อดหรือกบน้อย เฮ้ย แย่งไส้เดือนกันครับ เอ้ย ใครดีใครได้ เอ้ย ครับ โอ้ กำลังแย่งกัน แย่งอาหารกันครับ โอ้ย ยังกายมาเอาแล้วครับ คาบแล้วครับ ตัวนี้มาไวครับ เอาแล้วครับ สองตัวครับ แย่งอาหารกันคนละตัวแล้วครับ ไส้เดือนครับ ส่วนตัวอื่นนี่ก็รออาหารอยู่ครับ ตัวใดกินไวก็อิ่มไวครับ ตัวใดกินบ่ทันหมู่ก็คือจ่อยล่ะครับ ตัวใดกินหลายก็อ้วนล่ะครับ เขาเอิ้นเรียกอ้วนผอมนะครับ ฝนบ่ตกครับ ไส้เดือนบ่ออก ดินก็แห้งครับ ดินก็แห้ง หาไส้เดือนยากก็ต้องอาศัยหัวอาหารล่ะครับผม ครับ มื้อใดฝนตกก็ได้ไส้เดือนหลาย ก็บ่ได้เปลืองหัวอาหารครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมากินอาหารแล้วบัดนี้ครับ กำลังมาครับ มาเบิ่งกะละมัง มาเบิ่งคอนโดนี่ครับ คอนโดนี่ครับ ผมจะโรยไว้นำขอบยางรถยนต์ครับ ส่วนที่เหลือผมก็เอาไว้เทิงแผ่นแป้นครับ ถึงเวลาเพิ่นสิมากินอาหาร รอสักครู่ครับ ประมาณอยู่ ประมาณ 2 นาทีเพิ่นก็ขึ้นมากินแล้วครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังจ้องเบิ่งคนอยู่ครับ ว่าคนกำลังเฮ็ดหยัง เอาอาหารให้กิน เพิ่นว่า รถยนต์ที่ผมถ่ายออกจากรถส่วนตัวของผม กะ อันนี้ยังบ่ทันได้เอาตั้งขึ้นครับ ผมยึดสกูตเตอร์หรือน็อตครับ ขันติดกันเพื่อว่าบ่ให้กบมันออกได้ครับ ออกจากช่องขอบยางได้ครับ ตั้งขึ้นจั่งซี้แหละครับผม วิธีตั้งขึ้นจั่งซี้ครับ ทางใต้นี่จะเอาผ้ายางปูเด้อครับ ผ้ายางปูแล้วก็เอาดินทับ แล้วก็เอาดินลง น้ำจะบ่ซึมออกครับ เพื่อว่ากบมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มันต้องอาศัยเวลานั้นมันก็สิลงโดดน้ำขึ้นมากินอาหารครับ ขั้นตอนนี้วิธีเอาลงครับ ก็ต้องหันตะปูเกลียวนี่ครับ นี่ ที่มันแหลมนี่ หันลงดินนะครับ เพื่อว่ากบเฮาสิบ่ได้ถืกกับกบเฮา กบมันจะบ่ได้ถืกตะปูครับ แล้วก็เอาดินโรยฝังหัวน็อตบ่ให้เห็นตะปูนะครับ เส้นใต้นี่ต้องเอาผ้ายางปูดีๆ แล้วก็เอาดินกลบเลยครับ น้ำจะบ่ไหลออก ครับผม คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกบกำลังกินอาหารกันครับ ขึ้นมาหลายแล้วครับ มาหลายแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว มานั่งเฝ้าอาหาร ผมเลี้ยงได้เพิ่งประมาณอาทิตย์เดียวนี่แหละครับ บ่ได้พอ 2 อาทิตย์ ถ้า 2 อาทิตย์จะใหญ่กว่านี้ครับผม ครับ นี่เลี้ยงกบคอนโดครับ จำกัดเนื้อที่ เพราะเนื้อที่บ่หลายครับ ครับ มาเบิ่งคอนโดนี่เด้อครับ ครับ คอนโดนี่จะเยอะครับ เพราะว่ามีน้ำ หลายแล้วครับ แย่งอาหารกันแล้วครับคุณนะครับ โอ้ กบน้อยหยอกกันเป็นตาสนุกขนาดเลยครับ <laughs> แย่งอาหารกัน วิธีเลี้ยงก็ตัวน้อยคัดออกจากตัวใหญ่นะครับ มันจะบ่ได้กินกันครับ กบส่วนมากมันกินกันครับ นั่นครับ แย่งแล้วกัดกันแล้วครับ ไอ้หนูอย่ากัดกัน ออกมา เดี๋ยวก็ตายหรอกตัวหนึ่ง ครับผม คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ วิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ